สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตรเรื่องเล่าสำหรับเรื่องราวของวันนี้ก็ยังคงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น ผ่านเกม Ghost of Tsushima อีกเช่นเคยนะครับ ก่อนหน้าผมก็พูดไปถึงประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นในช่วงมองโกว่าเรื่องราวที่แท้จริงเนี่ยเป็นอย่างไร และประเด็นสำคัญของวันนี้จะเป็นประเด็นของเรื่องพระญี่ปุ่น ในเกมนี้จะมีตัวละครตัวหนึ่งชื่อว่าหลวงพี่โนริโอในตัวเกมเนี่ยจะเรียกว่า Warrior Monk แห่ง Cedar Temple เป็นพระนักรบที่เหลือรอดพร้อมถืออาวุธชื่อว่านางิตะ โดยได้ร่วมมือกับจินเพื่อช่วยเหลือพระนักรบที่ถูกจับพร้อมกับตามหาเพื่อนที่ชื่อว่าโฮชิ เอาเป็นว่ารายละเอียดเนี่ยเพื่อนๆก็ลองดูเนื้อเรื่องในเกมผ่านการเล่นเอง หรือว่าดู gameplay ตามช่องใหญ่ๆเอาก็แล้วกันนะครับ และหลายๆท่านก็คงสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพระญี่ปุ่นถึงจับอาวุธแล้วก็ฆ่าคนได้ แล้วแบบนี้เนี่ยไม่ผิดศีลข้อที่1หรือเปล่า และก็ยังมีคำกล่าวว่าพระญี่ปุ่นเนี่ยมีเมียได้ไม่ผิด ต่างจากศาสนาพุทธในประเทศอื่นอย่างสิ้นเชิง ซึ่งศาสนาพุทธในญี่ปุ่นจะต่างจากนิกายมหายานในประเทศจีน และวัชรยานในทิเบตอย่างสิ้นเชิงครับ และนิกายที่พระมีเมียใช้ชีวิตเป็นอยู่อย่างฆราวาสได้ เป็นแค่นิกายหนึ่งที่เรียกว่านิกายสุขาวดีใหม่เท่านั้นเองครับ ไม่ใช่ว่าพระญี่ปุ่นทั้งหมดเนี่ยจะมีเมียได้ และถามว่าพระญี่ปุ่นทำไมถึงเป็นนักรบฆ่าคนได้ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับนิกายในศาสนาพุทธญี่ปุ่นก่อนครับ พุทธศาสนาเข้ามาในญี่ปุ่นช่วงคริสตศตวรรษที่ 5 โดยเป็นนิกายมหายานแบบจีน ผ่านอาณาจักรแพ็กเจหรือว่าประเทศเกาหลี และได้ผสมผสานกับวิถีชินโตที่เป็นความเชื่อเดิมของญี่ปุ่น ศาสนาที่เข้ามาในญี่ปุ่นเนี่ยชื่อว่าศาสนาของพระชากะ ภาษาไทยก็คือพระศากยมุนีพุทธเจ้า มีพระนามว่าสิทธัตถะโคตมะ คำว่าชากะในเวอร์โกชากะในเรื่องเซนเซย่านี่แหละครับ ชากะก็คือสักกะนะสักกะหรือว่าศากยะ เป็นชื่อโคตรวงของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรานั่นเองครับ และเมื่อกาลเวลาผ่านไปแล้ว ญี่ปุ่นก็มีการแตกนิกายยิบย่อยไปหมด ในปัจจุบันคาดว่าศาสนาพุทธในญี่ปุ่นเนี่ยมีถึง 200 นิกายกันเลยทีเดียว จะมีนิกายที่สำคัญอยู่ 5 นิกายอันได้แก่ เทนได ชิงอน โจโด เซน และนิชิเรนครับ พระนักรบภาษาญี่ปุ่นจะใช้คำว่า sohei เกิดขึ้นครั้งแรกในยุคเฮอัน ในสมัยที่องค์จักรพรรดิญี่ปุ่นยังมีอำนาจอยู่ เวลานั้นเนี่ยหัวเมืองก็มีพวกไดเมียวซามูไรปกครองอยู่ แล้วก็เกิดความขัดแย้งกับวัดหลายๆแห่ง และวัดใหญ่ส่วนมากก็ตั้งอยู่บนภูเขา และเนื่องจากว่าภูเขาเหล่านี้ก็มีสัตว์ป่าชุกชุมมาก พระสายเทนไดในภูเขาฮิเอกจึงจำเป็นต้องมีวิทยายุทธปกป้องตัวเอง แล้วก็พูดว่าบุรพาไร้พ่ายคืออะไร ไม่ใช่นะครับ เอาไว้ป้องกันตัวเองจากสัตว์ป่าและซามูไร หลวงพี่เหล่านี้ก็เลยมีกำลังที่แข็งแรงแล้วก็มีมัดกล้าม <laughs> ก็จะคล้ายๆกับพระวัดเส้าหลินเลยทีเดียวล่ะครับและพระจากวัดโทไดก็เกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่ของรัฐจากเกียวโต มีจำนวนเพียง 56 คนเท่านั้น และม้องสาย warrior ก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ อาศัยอยู่ในเกียวโตเมืองหลวงขนาดนั้น และกระจายไปอย่างเมืองนาราและโอซาก้า โดยมีวัดชื่อดังชื่อว่าวัดเอนเรียคุบนเขาฮิเอ เมื่อพระนักรบเหล่านี้เก่งจนได้รับการยอมรับในยุคที่บ้านเมืองวุ่นวายไปหมดก็เลยหนีไม่พ้นต้องมาพัวพันกับเรื่องวุ่นวายทางการเมืองไปด้วยเพราะว่าแถวนี้มันเถื่อนนะไม่แน่จริงก็อยู่ไม่ได้ถ้ามัวแต่โลกสวยนะปล่อยวางเข้าฌานมัวแต่เมตตากรุณาก็โดนฟันคอครับพระญี่ปุ่นก็เลยมีคติว่าควรเรียนทางวิทยายุทธพิชัยสงครามควบคู่ไปกับการศึกษาพระธรรมคำสอนจะมีลักษณะคล้ายๆกับเทพธรรมบาลหรือว่าเรื่องของยีดำที่เป็นปางดุร้ายของเทพผู้ปกป้องพุทธศาสนาโดยมีหน้าที่ในการปราบมารหรือจะเป็นแนวคิดของวิทยาราชที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเมียวโอที่เบตก็จะเรียกว่าเฮรุกะหรือเหวัชระครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าพระมัวแต่โลกสวยดูใจในป่าสักวันป่าโดนเผาก็จะไม่เหลือที่ให้ดูใจไปแล้วครับพอมาถึงยุคที่โชกุนมีอำนาจเหนือองค์จักรพรรดิก็คือสมัยของตระกูลอาชิคางะจักรพรรดิโกไดโกะก็คิดการต่อต้านพวกอาชิคางะโดยมีพระนักรบเข้าร่วมกับจักรพรรดิด้วยแต่ก็ไม่สำเร็จรัฐบาลของโชกุนก็เลยพยายามลดอิทธิพลของพระนักรบที่เขาฮิเอโดยการสนับสนุนนิกายเซนของพวกซามูไรเข้ามาแทนนิกายเซนนี้ก็คือนิกายเดียวกับที่อิคิวซังบวชอยู่นั่นเองครับทำให้นิกายของพระนักรบถูกลดทอนอำนาจไปในเวลาต่อมาในยุคเซ็นโงคุสงครามซามูไรก็มีการแตกเป็นแคลนเล็กๆของเหล่าขุนศึกไดเมียวกองกำลังพระนักรบก็ก่อตั้งกลุ่มที่เรียกว่าอิโกอิกิเป็นศาสนาพุทธนิกายโจโดในช่วงคริสต์ศักราช 1467 กลุ่มอิโกอิกิก็มีสาวกกระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศเหล่าสาวกก็ล้วนแต่เป็นคนรากหญ้าชาวนาและคนจนที่หนีการเกณฑ์ทหารจากกำลังพลของโอดะโนบุนากะและพระนักรบเหล่านี้ก็ต้องการตั้งตัวเป็นอิสระจากอำนาจของบุคคลที่ดุร้ายราวกับมารฟ้าพวกเขามีฐานที่มั่นหลักก็คือวัดฮอนกันจิที่อยู่ในโอซาก้ากลุ่มอิโกอิกิท่อน้ำเลี้ยงเป็นเงินบริจาคจากเหล่าสาวกที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศรวมไปถึงไดเมียวแล้วก็เหล่าซามูไรหลายคนที่นับถือพระในวัดฮอนกันจิจนกลายเป็นเครือข่ายกองทัพพระที่มีอิทธิพลมากที่สุดในยุคเซ็นโงคุโนบุนากะก็เลยคิดจะทำศึกกับพระพวกนี้เหล่าพระนักรบก็เลยจัดตั้งกองทัพธรรมโดยมีจุดประสงค์เพื่อปราบโนบุนากะในฐานะที่เป็นมารของศาสนาพุทธครับโนบุนากะก็ปราบปรามเหล่าสาวกอิโกอิกิอย่างรุนแรงต่อมาก็ทำศึกกับฮอนกันจินานถึง10ปีแต่โนบุนากะเนี่ยใช้เวลาถึง10ปีก็แปลว่าหลวงพี่พวกนี้ก็มีฝีมือที่ไม่ธรรมดาเทียบเท่าได้กับซามูไรหรือว่าไดเมียวหนึ่งแคว้นไปเลยต่อมาเนี่ยโนบุนากะก็ได้เข้ารีตเป็นศาสนาคริสต์พร้อมกับสนับสนุนพวกมิชชันนารีให้มาเผยแพร่ศาสนาคริสต์และตั้งโบสถ์หลายแห่งในญี่ปุ่นแต่มีจุดประสงค์แฝงก็คือลดทอนอำนาจของพระนักรบและในขณะเดียวกันก็ศึกษาวิทยาการจากตะวันตกไปในตัวในสมัยของโทโยโทมิฮิเดโยชิก็สั่งปราบปรามชาวคริสต์อย่างรุนแรงและก็ลดท่าทีแข็งกร้าวกับพระนักรบและเมื่อมาถึงยุคของอิเอยาสึเขาก็กลับมาหนุนศาสนาพุทธอีกครั้งโดยมีที่ปรึกษาเป็นหลวงพ่อเทนไคทำให้พระนักรบในยุคนั้นเข้ามาสนับสนุนอิเอยาสึเมื่ออิเอยาสึปราบปรามก็สามารถรวมประเทศญี่ปุ่นได้พระนักรบก็หมดบทบาททางการเมืองในที่สุดครับดังนั้นสรุปว่า การที่หลวงพี่เหล่านี้ต้องมาจับดาบจับอาวุธ เหตุผลก็คือไม่มีทางเลือกทั้งสิ้น แล้วการที่โชกุนหวาดกลัวพระพวกนี้ก็เพราะว่าท่อน้ำเลี้ยงของหลวงพี่เหล่านี้ล้วนแต่เป็นเงินบริจาคที่ไม่สามารถตรวจสอบภาษีได้ การมีอยู่ของม้องสาย warrior ก็เลยเป็นอันตรายของผู้ปกครองครับ และไม่แปลกใจว่าทำไมประเทศคอมมิวนิสต์ถึงกลัวเจ้าลัทธิพวกนี้ ยกตัวอย่างเช่นในจีนก็มีการปราบปรามพวกลัทธิฝ่าหลุนกงอย่างหนักหน่วง ก็เพราะว่าเม็ดเงินบริจาคพวกนี้มันมหาศาล และสาวกก็พร้อมจะสู้ตัวตายเพื่อปกป้องเจ้าลัทธิ โดยอ้างว่าปกป้องเจ้าลัทธิจากศัตรูของศาสนานั่นเองครับ และความเชื่อของหลวงพี่พวกนี้ก็ไม่ได้ต่างไปจากซามูไรเท่าใดนัก การฟันไปโดยปราศจากอคติใดๆนะไม่มีความเกลียดชัง เป็นดาบที่ไร้ความคิดไร้จิต เมื่อฟันสะบั้นลงแล้วก็เหมือนกับฟันธาตุทั้งสี่ในร่างกายมนุษย์ เมื่อเป็นเพลงดาบที่ไร้เจตนาก็เลยไม่บาปไงล่ะครับ แนวคิดนี้ก็เอามาใช้กับ See True World ของดาบพิฆาตอสูร และมันยังคล้ายกับหลักของคัมภีร์ภควัตคีตาในศาสนาฮินดู ถ้าหากลงดาบด้วยการทำตามหน้าที่ ไม่ได้ฆ่าเพื่อความสะใจ แต่เป็นการฟันเพราะหน้าที่ที่สมควรทำ เป็นการใช้ศาสตราวุธโดยไร้เจตนา กรรมที่เป็นอกุศลก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองครับสำหรับเรื่องวิถีของพระนักรบที่นำมาเล่าให้ทุกท่านฟังก็มีเพียงเท่านี้ และถ้าอยากให้เล่าเรื่องใดเกี่ยวกับญี่ปุ่นก็สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สามารถกดติดตามกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยครับ สวัสดีครับ